โอ้โหพี่น้องครับ หนาตึบเลยนะครับ โอ้โหนี่แค่หมัก TENDER นะนะครับโอ้เดี๋ยวใส่เลสไปจะไปขนาดไหนเนี่ยนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ฉีดคุมเลนผสมกิ่งทองไปครับพี่น้องครับโอ้โหสุดลูกหูลูกตานู่นเลย เขียวปึ๊ดเลยนะครับนี่ครับข้าวเพิ่งอายุแปดวันเนี่ยดูมัน <laughs> โอ้โหมันหนาโอ้โหหนาปึ๊ดเลยครับพี่น้องครับนะครับ คือแปลงนี้แกบอกข้าวดีดเยอะมากเลยนะครับ เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้ TENDER หมักเนี่ยนะครับ อายุข้าวหกวันเจ็ดวันเนี่ยมาดูเนี่ยโอ้โหตอนดินแตกๆแบบนี้ครับดินแตกระแหงแบบนี้แกบอกโอ้โหใต้ดินนี่ขาวไม่ทงงอกเลยนะครับ แต่รอบนี้ครับพี่น้องครับ แกบอกว่าหายไปเยอะเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ที่นครนายกครับ มาดูข้าวของพี่ลุงกันนะครับ หมัก TENDER ไปนะครับ ข้าวอายุแปดวันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับโอ้โหพี่น้องครับหนาตึบเลยนะครับโอ้โหนี่แค่หมัก TENDER นะนะครับโอ้เดี๋ยวใส่เลสไปจะไปขนาดไหนเนี่ยนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ฉีดคุมเลนผสมกิ่งทองไปครับพี่น้องครับโอ้โหสุดลูกหูลูกตานู่นเลย เขียวปึ๊ดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าข้าวอะไรครับ แต่แกบอกว่าข้าวเบาอายุแปดสิบวันนี่ครับข้าวเพิ่งอายุแปดวันเนี่ยดูมัน <laughs> โอ้โหมันหนาโอ้โหหนาปึ๊ดเลยครับพี่น้องครับ ก็เริ่มต้นนะครับ คือแปลงนี้แกบอกข้าวดีดเยอะมากเลยนะครับ เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้ TENDER หมักเนี่ยนะครับ อายุข้าวหกวันเจ็ดวันเนี่ยมาดูเนี่ยโอ้โหตอนดินแตกๆแบบนี้ครับดินแตกระแหงแบบนี้แกบอกโอ้โหใต้ดินนี่ขาวไม่ทงงอกเลยนะครับ แต่รอบนี้ครับพี่น้องครับ แกบอกว่าหายไปเยอะเลยครับทำยังไงมันหายไปขนาดนี้ครับ พี่น้องครับแล้วโอ้โหเขียวปึ๊ดเลยครับนู่นเลยครับในของแกสามแปลงเลยสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เขียวปึ๊ดเลยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ